จุดเด่นของเราคือปริมาณลูกชิ้นที่เราให้เยอะแล้วก็อร่อยเข้มข้นแน่นอนรสชาติเหมือนกันทุกวันอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะแม่ค้าสวยค่ะ สูตรของเราไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนสูตรของเราเข้มข้นรสชาติจัดจ้านค่ะให้ลูกชิ้นเยอะแล้วก็ปริมาณกับราคาเนี่ยคุ้มต่อกัน ที่ร้านเราตอนนี้มีอยู่สี่เมนู signature ของที่ร้านเลยคือน้ำยากะทิค่ะเนื้อปลาจะฟูลูกชิ้นจะเด้งแล้วก็นุ่มอร่อย สวัสดีค่ะเจ๊ก้อยนะคะจากร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยค่ะ ทำอะไรมาก่อนทำมาเยอะมากกับแฟนหลายอย่างมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วพอเรานึกขึ้นได้ก็คือเราพอมีวิชาติดตัวทำขนมจีนเราก็เลยคุยกันว่าเราลองเริ่มในตรงนี้กันดูไหมลองถ่ายลง TikTok ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประสบความสำเร็จในตรงนี้ แรงบันดาลใจคือเราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นร้านขนมจีนร้านไหนที่ว่าให้ลูกชิ้นเยอะแล้วก็ปริมาณกับราคาเนี่ยคุ้มต่อกันด้วยราคาเนี้ยสามารถเข้าถึงได้ทุกอาชีพกำไรเราไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่เราอยากให้ลูกค้าเราอะให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มที่ได้มาร้านเรา ที่ร้านเราตอนนี้มีอยู่สี่เมนูคือน้ำยากะทิจุดเด่นของน้ำยากะทิเราเลยเนี่ยคือรสชาติจะเข้มข้นเนื้อปลาจะฟูลูกชิ้นจะเด้งแล้วก็นุ่มอร่อยต่อมาคือน้ำยาป่าน้ำยาป่าเนี่ยเราจะใส่ปลาร้าด้วยคนที่ไม่ทานปลาร้าสามารถทานของเราได้เพราะกลิ่นไม่แรงมากจะมีแกงเขียวหวานเนื้อเขียวหวานเนื้อของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นเนื้อติดมันซึ่งลูกค้าจะชอบมากเมนูสุดท้ายคือแกงหน่อไม้ไก่แกงหน่อไม้ไก่เนี่ยเราจะให้ปริมาณเยอะ
อะไรเป็นเคล็ดลับในการมัดใจลูกค้าครับ
แม่ค้าสวยค่ะ นอกจากแม่ค้าสวยแล้วก็จะมีรสชาติที่เราทำแบบเข้มข้นร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นยังไงนอกจากปริมาณที่เราให้เยอะแล้วสูตรของเราไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนสูตรของเราเข้มข้นรสชาติจัดจ้านค่ะและรสชาติของเราไม่เคยเปลี่ยนเรารักษาคุณภาพและมาตรฐานของร้านเราไว้ให้คงที่ที่สุดแล้ว ทุกอย่างจะห้าสิบบาทหมดเลยยกเว้นแค่แกงเขียวหวานเนื้ออันนี้จะเป็นหกสิบบาทตอนนี้ที่ร้านเราจะจัดโปรโมชั่นวันที่เก้าเดือนเก้านะคะคือถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อขนมจีนจะลุ้นรับรางวัลใหญ่เลยคือเป็นโทรทัศน์หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งรางวัลลุ้นได้ทุกถ้วยเลยนะคะ ร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยนะคะเปิดอยู่ที่ตลาดเอาท์ดอร์เพชรเกษมนะคะอยู่ด้านหน้าเมเจอร์เพชรเกษมอยู่ติดถนนเลยนะคะร้านเราเปิดทำการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงสามทุ่มแต่อาจจะหมดก่อนนะคะฝากช่องทางติดต่อของร้านเราด้วยนะคะในเพจ Facebook และช่อง TikTok นะคะชื่อร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเลยค่ะ